สวัสดีค่ะทุกคนคือแบบว่าตอนเนี้ยคือไปล้างหน้ามาหมดแล้วทุกคนก็เลยใส่แมสนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะมุกจะเดินทางไปอเมริกาด้วยเอเชียนาซึ่งแบบว่าเราจะไป stop ที่เกาหลีนะคะ สิบสอง ชั่วโมงทุกคนมุกก็เลยถ่ายคลิปมาให้ทุกคนดู ทุกคนตอนนี้ฉันอยู่กับ
นี่คือ ไก่แซบโบ เพราะเราเป็นเพราะเราถือถือกล้องให้แบบว่า ให้ให้ยูทูบเบอร์
Merry Christmas
Merry Christmas ล่วงหน้า
ตรงนี้นะคะทุกคนเรามาฝากกระเป๋าที่นี่ใกล้เคาน์เตอร์ M นะคะ มุกบอกว่าจะมาตอนหกโมงเย็นนะคะทุกคนประมาณเก้าชั่วโมง หกพัน วอน ตอนนี้เรากำลังไป Airport Rail Road ที่แบบว่าทางมันไม่ค่อยมีคนมาทีไรอ่ะ มันไม่ค่อยมีคนเลยทุกคนเห็นปะ มีมีคนมาแล้วหนึ่งคนสองคน ใช้ชีวิตแบบสับๆแบบคนเกาหลีทุกคน เขินนิดหน่อยเพราะว่าตอนเนี้ยไม่ค่อยมีใคร คนตอนนี้เรากำลังไปชีจินี่คาเฟ่ที่น้องแฮชาแนะนำมา นี่อยู่ตึกตรงนั้นนะคะทุกคนเห็นไหมเห็นไหม ตรงนี้คือป้าย ซอยนี้มีคาเฟ่เยอะมากทุกคน ทุกคนแต่ตอนเนี้ยมันคือร้านนี้เว้ย ป้ายอยู่ตรงนี้ ป้ายอยู่ตรงนี้แต่ว่าน้องเข้าทางไหนหน้าร้านอยู่ตรงนี้นะทุกคน ขึ้นตรงนี้ขึ้นตรงนี้ ท่าดา ทุกคน เนื้อเนียนมาก อร่อยมากอ่ะ นี่คือฮอตช็อกโกแลต ทุกคนฮอตช็อกโกแลตเขาไม่หวาน อร่อยมาก ทุกคน เราเดินตามกลุ่ม คนเกาหลีมา ซึ่งแบบว่า มันสวยมากเลยอะ เฮ้ยมันคือที่ไหนเนี่ย เขาบอกว่ามันเป็นทางเข้าโซลฟอเรสต์ทุกคน ว้าว เดินจากตรงนั้นที่มีร้านอาหารเยอะๆใช่ไหม มันจะทะลุตรงนี้ทุกคน ทะลุตรงนี้คือตรงเนี้ย ถ้าเราเข้าไปตรงนี้มันจะเป็น เอส เอ็ม ตรงนี้จะเป็นฝั่งโซลฟอเรสต์ ทุกคนเห็นปะใบไม้มันก็จะแบบแห้งๆแบบ แต่ว่าแบบเกาหลีอะ ว้าว เขาเริ่มตกแต่งไฟกันแล้วทุกคน ว้าว สวยมาก ถ้ามาตอนกลางคืนต้องสวยมากแน่เลย กวางใหญ่อยู่ตรงนี้ไง ไปกันทุกคน ถ่ายรูปกับน้องเฮชานมาทุกคน ซาดาน ทุกคนมันมีสิ่งนี้ด้วยเหรอ คือเพิ่งรู้อะเนี่ย อุ๊ย อุ๊ย นี่คือหมวกที่มาร์คใส่ทุกคน ทุกคนที่นี่มีต้นคริสต์มาสเยอะมาก ทุกคนดูนะ ว้าว เดินไปอีก ว้าว ตอนนี้เรากำลังจะเผชิญภัยหนาวอีกครั้ง เรากำลังจะไปกินข้าวกิมจิจิเกะนะคะ แล้วก็จะไปสนามบินแล้วทุกคน เพราะว่า กลัวจะไม่ทันเขาบอกว่าคิวเช็คกระเป๋าอะไรแบบเนี้ย คือแบบมันเยอะมากนะคะ เราต้องเผื่อเวลาไป
되면서 기온이 평년보다 오 도에서 십 도가량 높아 포근하겠습니다. 다만 오늘 오전부터 서
ทุกคนตรงนี้ที่อินชอนสวยมาก นี่ เด็กน้อยมาดูเยอะเลย เพราะว่าน้องน่ารัก ทุกคนก็คือเขามีห้องอาบน้ำให้นะคะ ถ้าใครแบบว่ามาทรานสิตน่าจะของทุกอย่างอะที่แบบมาทรานสิตอะมาอาบน้ำฟรีได้ สามสิบ นาทีทุกคน เพราะว่าเราเช็คอินเร็วทุกคนเราก็เลยเลือกที่นั่งตรงนี้ได้แต่สายการบินนี้สวยมากสวยทุก flight สวยทุก route ทุกคน จริงๆมันแบบเหยียดขาได้สบายมากคือมันกว้างมากทุกคน เรื่องเนี้ย แต่ว่าของมุกเยอะไง คือมีหมอนแล้วก็มีผ้าห่ม จันอ๋ออันนี้เป็น slipper นะคะทุกคน แบบคุณลุงคนนั้นเขาใส่แล้ว งั้นเราใส่บ้างเรียบร้อยทุกคนเตรียมตัวนะคะ โอ้ทุกคน เรียบร้อยนี่คือ เรากำลังจะออกไปแล้วทุกคน คลิปเนี้ยค่ะ มุกก็บินมาจากไทยไปเกาหลี เราพัก สิบสอง ชั่วโมงนะคะ แล้วก็บินมา LA อีก แต่ว่าไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรเลย เพราะว่าเหนื่อยมาก คือต้องขนกระเป๋า ต้องแบกกระเป๋า แบกคอมทุกคน คือแบบนั่นแหละ ดังนั้นนะคะ ก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายอะไร ให้อภัยกันด้วยนะทุกคน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ไว้จะพาไปเที่ยวใน LA นะทุกคน